ป๊า
โลกว่าผมกินเกือบสองผมกิน
ด อุ่มแห้งขึ้นเลยจ้ะ สุดยอด
เอาของมันจนได้ขึ้นเลยวะ
ว้าวพ่อคอหน่อยโพดโพ โพ
โอ้โหสองมือสามตัว
โพดโพ
ถอดมาได้เว้ย โอ้โห
สวัสดีค่ะวันนี้บ่ฝนเสาเดือนพา มาลง กักดางหวานแหคือเก่าเด้อค่ะ มาลุ้นมาชมบ่ฝนเสาเดือนกับที่งานเลยค่ะว่าสิมานบ่ ไปกันเลยค่ะ
ถึงตัวเลยเหรอ
โอ้บ่ถึงซ้ำ
ไอ้ที่แจ้นั่นพอดีแล้วครับลงไป
เอาคือหวานบ่เต็มแจ่ กลางแจ่
บ่หอดดีครับ
โอ้ยไงเราเนี่ย
โอ้ลูกหน่อยเถอะวะ
เล่นน้ำตื่นเด้อมื้อนี้
อ๋อมือสั่มโอ้
เอา
เห็นทางนี้เป็นไรป่าอยู่แล้ว
อ้าวต่อถึงห้างเลย
เต็มเลยป่ะ
โอ้นั่นอายุย
รถออกมาเลย
ได้บ่
บ่
ไปเลยไปเลย
โอ้นั่น
ต่อจะแดอยู่
ที่บ้านหอดนี้นานบ่หอดไปหนึ่งเลย
โอ้โหปลาโดดออกมา
มาถึงถึง
เหียมันมาแจ้นี่แล้วมั้งเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะ
ตัวงามอยู่เนาะอ้วนอยู่เนาะ
เกือบโลแล้วนะ
ที่บ้านหอดนี่นะบ่ถึง
แล้วหามนี่เขา
เออ
อยู่บ้านสูง
เอาเร็วๆเอาลงเร็วเร็ว
ของลงของลง
น้ำครับ
ไปดูหน่อยเว้ย
หน่อยลูกไงปนกัน
ดูหอยตีนสาสายเลย
อืมต้มหลาย
เออระวังไง
น้ำหน่อยจะต้มหลาย
ต้มเลิก
เอาแล้วแล้วติละหาม หักลงโหลดหักน้ำลงโหลดพุ่น
ไปแบบนี้
โอ้เอาวุธเอาเอา ไปแล้วปลาติดด่าง
โอ้ยกลางแหสิปวดยังไงล่ะบัดนี้
ปลาติดด่าง
ปล่อยก่อน
ที่วานบ่ถือคือเก่า
ตัวใหญ่อยู่ได้หรอวะ
ไปก่อน
เอา <laughs> ป่าออกจากแง่พุ่นป่าบอกหมดแล้วล่ะ วานแหอยู่เทิงโคกพุ่น
เดี๋ยวหาปลาหยาแล้วสิ
วางลงวางลงเหยียบที่โลด
ตีนหลายเพื่อนหนาทางเลย ลุกไอ้หอยตีน ต้นรุ่นนี้เราเต็มเลย
เอ้ยพระถอดลาดพริก
ต้นหนึ่งกลางด่างกลางจอมเลย
อืม น้ำน้ำ <laughs> น้ำตื่นแล้ว
ไหนรุ่นไหน
ไหน
ดูอยู่ในตีน ตีนยำไว้
นี่ถุงอยู่ก็พอพี่พี่พี่
หนอกแฮ
โอ้ปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวเอาถุงก่อน
ถุงดิ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
อุ้ย
ปลาดุกอีกแล้ว
ไปไรเตอร์เลยนี่
นี่เดี๋ยวปลาดุกมาตัวหนึ่ง ให้ถุงอยู่ใส่ถุง
เป็นไง
ใหญ่
ว่าหรอก
เอาคือปดด้วยแต่ว่าปลาคอหน่อยถ้าพูด
แล้วปลาคอใส่ว่าปลา
ว้าวปลาคอหน่อยโพดโพ ตัวใหญ่กว่าหมู
เขาหน่อย มันก็โดดครับ
สำนันนาตัวหน่อย มาด
มันมีไงกูหันหลาย
ขึ้นแล้วตัวหนึ่งตัวโล
นี่น้ำมัน
อู้ตัวใหญ่เติบยุ่ยปลาดุกเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแม่
โอ้ยป้าเพื่อจะข้างอาวุธบอกมากที
อุ้ยไฟออก
พอถือเต็มนี้เลย
เอ้า
เอาท่าพูน
นี่ขึ้นยังไง
หมอหน่อยหน่อย
เห็นปลาน้ำขึ้นขึ้น
ปลาน้อย
นี่
ทำทาขักถุย เออ <laughs> ลำนั้นละเอา ทำไข่
ไม่ได้
ไข่ไก่
กลับไปทางเก่า แค่บ่แตกตกเอา เดี๋ยวเดียวกินเต็ม นั่นนั่นนั่นติด
เออเดี๋ยวปลาดุกอีกแล้ว
งามได้ปลาดุก
งามได้หั่นน่ะ
นุ่งรถนักแห้งดิน
อืม แหเดียวปลาดุกสามตัวแล้ว
อืม แต่เอ้ยปลาไปผุ่นเว้ยเดี๋ยวเว้ย บอกแต่ก่อนหวานถือว่ายังถือ มันแน่บ่เห็นน่ะ เห็นอยู่แต่มันขึ้นส่วนของเสือ
นี่ลูกเนี้ย
มันตีตุ่มอยู่
เครื่องมันได้เลย
เดี๋ยวได้ยัง
มาสี่แหไป
เออปลาดุก
ลูกน้อยตีตุ่มมา
อยู่ในปลาแกงหนึ่ง
หน่อยหน่อยแล้วก็เป็นมือด้วยเหรอ อ้วน
ลาบหน้าอยากกินลาบ
อุ้ยปลาคอเขาเข้าแหเต็มเลยเว้ย
ฮะ
จับเอาจับเอาเลยเว้ย
ก็เดาตัวดิ
เอ้า
ไม่ถือเลย บ่ถือเสื่อม
สวย
เอามาเร็วปลาซ่อน โอ้หมาน ตัวสำคัญก็อาวุธอะเนาะ
หน่อยกว่าอยู่
บ่ ตัวมันโดดลงหนึ่งบ่
จุจุ
สวยงาม แต่ผุนป้ายังอะ
ถ้าบ่จกในขี้ดินเลยบ่เห็นเว้ย
เออหัวเสียงมันขี้ต้มเว้ย ว่าแต่บอกหอยได้ที่แดก ลงขี้ต้มเลยไม่ต้องทำพวก ขี้ยางมาหวานแล้วแก่เลย
งมสุดแต่หมหอยมันก็บ่อยากอันนี้เว้ย
ได้บ่โอ้ตัวงาม
สำคัญเลย
ดีแห้งเนาะ
เพิ่นมุด
รุ่นนี้เราสิหลายนี่
เออตุลุเลย
เพิ่นมุดปัดน้ำเลิกไว้เพิ่นเฮ็ด
อันสำคัญ
โอ้ยดูต้มลงไปยกหาเห็นแต่หัว
อันสำคัญเนี่ยมันขึ้นเฮามันบ่ขึ้นเจ๊ๆหรอกเว้ย ถ้ากว่าจะตัวน้อย
ว่าแต่อันนี้
อืม
ปลาดุก
เร็วเนาะ
ว่าว่าไอ้ขี้ต้มว่าแต่บักหอย
เขามีต้มเขาก็เร็ว
อ้าวใช่ละ สู้ถือเสียเลยบัดนี้
ว่าเรื่องนี้ ลูกหลอด
พัดพัดพัด ถอดทั้งโตเลย
เอออุ้ยเพิ่มต่อ
เอา
ขึ้นยังที่
อู้ ยอดตัวใหญ่อีกแล้ว
ป้า
ตัวนี้ละมั้งหือ
น้ำจะลาป้าไปมึงนี่
ตัวนี้ละมั้งเนาะ
ออกไปแล้วนี่ก็ปิ้ง
<laughs> ลูกมันวานถือกับปิ้ง
ปิ้งควายเว้ย
เอ้ยปิ้งใหญ่แห้ง
ปิ้งควาย
หายวงแตกเทเด้อบาทนี่ นี่ตัวใหญ่ตา
อยู่ที่ป้าเว้ยเอานี่เอา เอา เอาไปขึ้นเรียกกระดูกอยู่หัน
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยกขวดเอ้ยขวดได้ป้า
เอาออกมาอย่าง สองตัวแล้วโลกว่า ปลาดุกอีกแล้ว
ดูหลายแห้ง
ปลาดุกเต็มต้มเลยน้ำบ่ลึกแต่ต้มลึก
ลุกหลายลงต้ม
ใช้ถุงนั่นใช้ถุงนั่นปลาดุก
อืม ลุกอยู่ตรงนั้นเด้ลุกพอใส่เหียมันสิแทงกัน
<laughs>
เอา เอากระปีกมาใส่ให้
โอ้
เปลี่ยนตีนเลย เรียกเลยทีเลย
ยัดกระปิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีดอกกระปิงตัวเดียวหันละเอาเข้าขึ้นดอกนิดหน่อยนี่
เจอจ๋าจ๋าเลยเนาะหาวแฮขึ้นแล้วว่าโอ้โหกระปิ้งกระปิ้งโอ้ยเป็นยังไงโอ้ยสามตัวแล้ว
เฮ้ยตัวใหญ่ๆใส่ถุงพี่เด้อ
อุ้ยงามแม่งเหลืองอื้อหือเลย ตัวนี้งามตัวนี้งาม
นั่นหลายโดเลยเหยียบถึงในขี้ต้ม เขาเมียนตีนไว้เมียนตีนเร็วๆกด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 เร็วๆเลยอ้อม
เหยียบ
หาแฮสุดแล้วเจ้าแตก
<laughs> เพิ่ม
มันแหขึ้นกรี๊ดโดด
จะไปหาตีคนตีคุณ โอ้โหเลย ไอ้เบิดตัว
มาลองน้ำตื่นเบิ่งมื้อนี้เกินขาดอยู่ดอก
ตุ่มปลาไหล
ปลาเยอะลู
ต่อก็ต่อชื่อ
บอกหมด บ่ไปตัน
บอก <laughs> มานี่ใจออกหนึ่งแล้ว ใจออกไปแล้วหนึ่ง
อู้กัดแบบนี้ไงคือสิแตวแตกเลย
อืมของกีดเลยที่พอน่ะ โอ
อุ้ยเกือบ
้ย
อิหยังวะ
ไข่ห้ำแตก
ระแวงกับ ระแวงกับปิ้งยาน
หมดแล้วอู้ยตัวบางงามแล้วตัวนี้แม่
โอ้ตัวนี้โลกว่าเลย
กูเปิด กูเปิดตีนแหหมดเลยไง
ยัง
<laughs> เออที่ตัวมาแลนขึ้นพระอันนั้นเนาะขึ้นเผาไห้เนาะ
แรงขึ้นกลาง
แลนขึ้นเผาเลย
โอ้ยเปิดตีนแหหมดเลยไง
ให้เขาเลยตัวนี้
อู้หมาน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 
อืม
โอ้สุดยอดเลยได้ผู้เดียวเลยเหมาเลย
เอาไปแกล้งหน่อยเอาตัวแรง
โอ้ตัวนั้นโลกว่า
อืมเห็ดน้ำยาขับปุ่นพอดีเลย
แกล้งหน่อยแรง
นี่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 น้ำมันยุ่ยอยู่นี่นี่
ไอ้
อืม
นี่
เดี๋ยวไปไหน
โอ้ย
เดี๋ยวป่ากับตัวผู้อื่น
นี่ดิ ก็เอาสิล่ะ
เอามาเอามาป้า
เอา
วันเดมคำโตเหรอห้องวันบ่ได้
เอาไปกินได้หมดแรงเป็นตัวใหญ่
คือว่า
จุละ
ไปกินแล้วเนาะ
ใหญ่กว่าหมู
โมดิโลกว่าผมทีเกือบสองผมที
ปา ด อุ่มแหขึ้นเลยจ้ะ สุดยอด โมเมนต์ยังเกือบบ่ได้กิน
เออเกือบสองทีแล้ว
อู้ยอ้วนแห้ง
โลกว่าโลสี่โลสาม
เออยังอ้วนเลยเฮ็ดไปได้สิเอาได้เอา
อ๋อหัวขืนพูดคือไปตั้ง
อืม บ่ขึ้นดอกนี่จับให้เราไม่เอา
นี่ว่างเหมือนแก่นะ
เออเอาแหขึ้นแจ้โลด
มันดิ้นลงเหรอวานเลย
นี่มาไล่ทั้งขนาดไล่ทั้งเทิงบ่คอยป้าบ่คอยปั้นไดได้นี่ไล่ทั้งลางๆหนำเล็กๆน้อยๆนี่ว่าอีหลีเลยไฟไง
คนคนอยากเว้าเนาะ
ตัวใหญ่คักโอ้ยอันกำกำบ่หุ่มเลยอ่ะเนาะ
คือกระปิ้งแต๋วไม่แตกเลยถือว่าส้มหนามัน
กำบ่หุ่มเลยแต่ใหญ่แห้งตัวนี้ใหญ่กว่าหมู ใหญ่ที่สุดใหญ่แบบฟุกฟุก <laughs> ได้แบบฟุก เอาปลาบ่ขึ้น
กูงมเหรอเฮ็ดก็บ่เห็น
โอ
ง่วมแห้
ให้เบิ่งแน่เอานะ
นี่คือบอลให้นั่นเสือที่ตอน
ง่วมแหเต็มๆเลยเลยนะ
เอ
เดียวเด้อ
อสวย
เดียวแหงตายคือเขาฟัง
ตัวนี้บ่โดด
ถุงข่อยตัวนั้น
อู้ไหลโตตัวนี้บ่ได้โดด
ใส่ถุงนั้นไว้ โอ้
บ่แม่นตัวนี้โดดเด้
โอ้กูแนมไปเห็นหญ้ามันติ้ง
อู้หู
กูเลยวาน แหปีนที่นี่
เอาดีๆเด้อ
กระดูกประคองกระดูกงามเลยขนาดไรกักหน่อยๆเองเด้ มาสี่คน
โอ้น
อ้าวหมานแล้วหมานแล้ว
บ่ใหญ่ทำ บ่บ่ใหญ่ทำนักการเนาะนักการใหญ่แฮงเว้ย
ยังตัวใหญ่ยังหลาย
เออ
เทินก็บ่ออกแหเนาะดึงแหขึ้นไปนั่นเลยนะ
เอาเห็นขึ้นหลายตัวแล้ว
เว้ย ดึงแหจนหมดบ่แห้ง
<laughs> ตีนแหขึ้นเจ็ดหมดแล้วเนาะลูก
ไม่แหเขายังมันเบิ่งเลย
ลูกแหขึ้นเจ็ดหมดนะ
มาไว้นั่นแล้วกัน
คน ขาดสิได้บินมาบนนกเจ้าเขาว่า
มันก็บ่ต่ำได
อืมปลาดุก
ไม่มีที่กิน
เอาดีๆงามๆ โอ้ตัวงามตัวน่ะ ปลาดุกปลาดุก
ตอนแล้วมันได้อยู่
แน่ถุงเฮา ถุงอาวุธนั่นปลาคอใหญ่เขาด้วย
ตัวไอ้วุฒิน่ะที่ได้เพราะว่าเพราะว่าลงหาขอป้านมาไฟมันปั้นแหข่อยไฟไอ้ดึงแตกสวกมันเลย
ท่านมันเป็นยังไงตัว
ดีๆเถอะน่ะ
นี่กูแขนกูขาอีกเว้ย
โอ้อันนี้ก็ขาเว้ย
ที่ที่จะพอไปขึ้นมัน
โอ้โหหลุดมือ
โอ้หนาว
อู้สุดพี่
มาแห้ง
ก็บอกว่าไอ้อุ้มแหขึ้น
โอ้ยทางมัน
โอ้ย
จับแล้วก็นี่ไว้ที่ ยกเหงือกแล้วก็ซ้ำหางมันไว้
โอ้ยเสียดายเด้
กระจกเหงือกเองแล้วก็กำหางเองมันดิ้นบุ๊บเดียวเลย
เหงือกมันวิ่งเนาะ
ยังแห้งเลยวะ
เสือก็มีก็บ่ยัดเว้ย เห็นเขายัดเสือกันบ่ยัดเสืออุ้มมัน
โอ้เสียดายมันดอก
ได้ดอกมันดีแล้วไปใช้ดอก
นี่พอฝาดกลางเลย
สวยงาม
นั่นนี่มันขึ้นน่ะคือบ่เอานะไผ โอ้ย
ให้ขึ้นอยู่แค่
โอ้
อันนี้มันตนาด่าง
เฮ้ไง
นี่นี่ตัวหนึงนี่นี่
โอ้
<laughs> ตัวใหญ่รุดมือไอ้ตัวหน่อยมากโอ้ย
อ้าวกำเหงือกยุงสิมือปีกยุงสิไงแห้งกำบ่อยู่
มันมันไปช่วยก็ช่วย จับหางให้แน่นดีก่อนเน็บใส่เน็บใส่โต้อยู่ท้องไว้ดิเน็บใส่ท้องไว้นี่ เดี๋ยวมันดินได้
เขาจับปลาเขาอุ่มใส่โต้เลย
เดี๋ยวมันดินได้กำหางเราก็เน็บใส่ท้องไว้
อืม
มันดิ่นหัวบลุดบลุดออกเลย
โอ้แต่ก็เข้าไปข้างในเสือ
เสียดายตัวบักไง เอาไปเอามาโซ่เอง
เออเข้าไปข้างในเสือวะ
โอ้ น้อย ไหว ทำกัน
ก้อนก่อน
ก็ปลาดุกถึงสามตัวได้ก็พอ
เดี๋ยวค่อยเอาปลาคอใหญ่
โอ้ดูดต้มขักเนาะ
แข่งกัน
กินเห็นอยู่เขาท่านเขา ก็ถือ
แต่มันนึง โอ้ยมัดกันเลยเลย
เออปลามคือออก
โอ้ควานงามขนาด
ปลามันคือออกตาไหนวะ
มันหน่อยที่มันหลอด
ปลาดุก
แค่
เออสวย
เรียกเป็นไงเลย โอ้ มีหยังกับเว้ยมันพูดเงียบๆถ้าพูดไม่ไหวกู
ตัวใหญ่ต่ำมันตกปลาเลย
ปวดอาซาไปอยู่ ฮะ เด้ยี่ไงเลย แน่นอนบ่
น้าวันขมอนอยู่วันนั่น มันเป็นเหลือเป็นยังวันโป๊ฟังเอา
ไงไง
ดูตัวใหญ่หุ่น
ตัวใหญ่เอาบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวซอยเดี๋ยวซอยอย่าไปกุ้มมัน
นั่นแหละ
อุ้มเอาเลยลูกอุ้มเอาเลย
ได้บ่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งให้มันสิออกจากแขนแล้วนั่นเอาก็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 ฝนเอาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิรุดออกจากแห่แล้วเออ เอาของมันจนได้ขึ้นเลยวะ
หัวแดงๆเลยฟาดมา
โอ้ยเกือบรุดแห อืออุ้มออกมาเลยสั้นละ โอ้ยผมตัวดุกตัวหนึ่ง ก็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 คือเบา
ต้มสูต้มสูเลย สองโลเลยนี่
หัวแดงๆไหน
หามาไปกินไปเถอะ
หัวมันออกแดงๆเลย
ปลาดุก
แมนมีหลายโตอยู่กับป้าไงนี่
มันแดงเองตัวนี้มันแดงเองนั่นหัวแดงเอง เออหัวแดงเองนั่น
มีหลายโตป้าไงยังวะ
มันตกลงแล้วก็ใต้
ป้ากินข้างไหน
มาเอาขึ้นมาอุ่มมาเลย
ไม่ถูกเลย
ทำไมอยากคุณมาใต้แล้ว
กุ้มเอาจนว่าได้รอบแรกเอาบ่ได้รูดมือจก
ลองปลาดุกเดินอุ่มไปเรื่อย
เหงือกแล้วรูดมือเสย
ถึงไปถึงโคกโลด
ๆเงบออกจากแหได้
เอาขึ้นมาทั้งโคกเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาดุกขึ้นอีกแล้ว
บ่ได้ได้นี่บางนี้ลูกมันสั้นสูง เอาขึ้นมาก่อนอืมเอาขึ้นมาแล้วจ้ะโอ้เขาเอาได้ของเขาอีหลี คืออยู่ อู้หูยบักไง ตัวแดงจริงคืงเลย
หัวมันแดงไหน
เออมันแดงเองอ้าว อุ้ยบักไงเลยหำ ได้สองตัว ตัวดุกปลาดุกตัวหนึ่งเนาะระวังเด้อนะ นี่ จับเทแหลกบ่อยู่แม่นบ่ อู้ เอาใส่ถุงเลยตัวบักโต เอาเดี๋ยวไปดูดโอ้จับก็ตืดตืดตืดปื้อ มันเดือรัวไปดีๆได้มันโดดออกได้ปลาดุกตัวหนึ่งหันดิ หันเดปลาดุกหันนี่
ปลาดุกตัวหนึ่ง
อย่าโยนติวยาน โอ้ตัวนี้น้ำหำ
รุดมือตอนกำลังอันนั้นนะพอ รุดมือตอนกำลังอันนั้นเลย
เฮ้ย บ่หัวพี่ครับ
กำลังเอามือสอดเข้าไปไต่แหเลย
ไม่เตี้ยนยะอยู่บ่
มันสิแล่นออกบ่
ฟังอีหลี
เอา ปะดึกปะดึก
คุณยังไงดูว่ามึงวะ
เอาบ่แบ่งให้
สองตัวบ่อยู่
เออมันออกแล้ววะ เสียเลยปะเนี่ย ไปทำกันเลย
อู้
เอาลงน้ำไหมคะ
แตกฟองอยู่เลยพุ่น เป็นไงลุง
ปลาตัว
ไปเดี๋ยวละเจ๊
ไปเรียบร้อย
เฮ็ดจังไดนี่พ่อ
โอ้
โอ้โหสองมือสามตัว
โผดโพ
ถอดบ่ได้เว้ย
เกินไป
โอ้แหเดียวเลยเนี่ย
ดูตัวใหญ่แห้งก็แค่อยู่เมื่อวานดุดเว้ย
เหยียบแม่บ่เลย
ดุดขึ้นเต็มปุ๋ย
ถอยซะ
หมดไปแล้วจ้ะสามตัว โพดโพแหง
แทนที่มึงเสียมาผีมาประดับแหเดี๋ยวูมานะ
ป ด ปลาดุกยักษ์
ตัวนั้นน่ะมันพันแหหมดแล้ว นี่เจ็ดนี่โอ้ยขึ้นอยู่นี่เองนี่ หยัง ปลาดุก ลึกหลายดีเลย
ปลาดุกงามงามไหม
นี่แหทีอยู่เพื่อนที่ปักซิ่วเลย
ปลาดุกอีกแล้ว อืมปลาดุกก็บ่ได้ตัวหน่อยเลย
รอบ มีที่ฟังที่นี่ นั้น
เอา มันสุผู้สุคนเด้อค่ะนี่
โอ้โหหมานแห้งมือดิเอาปลาบุเบิดหรอกเต็มเลยปลา
อาวุธ
ไป
ไป
กระบาดเนาะ
ค่ะ
พบกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อด่างมาบ่ เสื้อด่างมาบ่หนูยังสิบ่ได้เอาด่างมา
สุดยอด
เอามาเดี๋ยวพ่อดังเจ้าอยู่
เอามาอีกบ่เอามาสองเลยติเนาะแต่ยังยัง